สำหรับใครที่ดูบางกอกคณิกา ep สี่ เมื่อคืนแล้วนะคะ จะเห็นซีนนี้เป็นซีนที่สามสาวน่ะรวบรวมเงินครบ สิบสอง ชั่ง แล้วนำมาไถ่ตัว แต่แม่ราตรีบอกว่าทุกคนเนี่ยไม่ใช่ทาสสินไถ่แต่เป็นทาสในเรือนเบี้ย อีฟก็เลยไปหาข้อมูลมาฝากกันนะคะเพื่อน จากข้อมูลนะคะบอกว่าแต่เดิมประเทศไทยเราเนี่ยพลเมืองกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทาส ถามว่าทำไมถึงเยอะขนาดนั้น ก็เป็นเพราะว่าการเป็นทาสนะคะหรือวรรณะทาสสามารถสืบทอดกันได้ทางสายเลือด คือถ้าพ่อแม่เป็นทาสนะคะลูกที่เกิดมาก็จะต้องเป็นทาสไปด้วย โดยในซีรีส์เราจะเห็นเขาพูดถึงทาสทั้งหมดสองประเภทด้วยกันเนาะ คือทาสสินไถ่กับทาสในเรือนเบี้ย แต่ทาสในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทาสสามารถแบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทหลักๆเนาะ โดยแบบแรกนะคะก็คือเห็นในซีรีส์เลยแหละ คือทาสสินไถ่ ทาสประเภทนี้นะเพื่อนก็จะเกิดจากการที่ขายตัวเองให้เป็นทาส แล้วก็ต้องหาเงินทำมาไถ่ถอนตัวเอง เพื่อจะเป็นอิสระ ซึ่งตรงนี้สามารถใช้เงินนะคะไถ่ถอนตัวเองได้ ส่วนทาสประเภทที่สองนะคะก็คือทาสในเรือนเบี้ย ทาสประเภทนี้นะคะ คือลูกที่เกิดในขณะที่พ่อแม่ตัวเองอ่ะเป็นทาส แล้วพอเกิดมาเนี่ยตัวเองก็ตกเป็นทาสไปด้วยโดยปริยายเลยค่ะ แบบไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย ส่วนแบบที่สามนะคะ คือทาสมรดก ทาสประเภทนี้เกิดจากการที่นายทาสอะค่ะเสียชีวิตลง แล้วได้ส่งต่อทาสให้กับลูกหรือให้กับคนต่อไปเนาะ เพราะว่าทาสเนี่ยถือเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งเนาะ ก็เลยสามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กันได้ค่ะ อย่างเช่นพ่อถ้าพ่อเสียชีวิตลง แล้วพ่อเนี่ยมีทาสก็สามารถส่งต่อให้ลูกได้ ประเภทที่สี่นะคะคือทาสท่านให้ อันเนี้ยความหมายตรงตัวเลย คือเป็นทาสที่ผู้อื่นยกให้อีกทีหนึ่งอะค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาถือว่าทาสเป็นทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นถ้าหากพอใจและจะยกให้ใครเนี่ยก็สามารถทำได้ คือโหเพื่อนเป็นเหมือนสิ่งของอะไรยังไงอย่างนั้นเลยอะแบบที่ห้านะคะคือทาสทันโทษ หรือทาสที่ช่วยเหลือมาจากทัณฑสถานหรือคุกนั่นแหละ ทาสประเภทนี้เกิดจากบุคคลธรรมดาแหละที่ทำความผิดเนาะแล้วโดนตำรวจจับ แต่ว่าไม่มีเงินไปเสียค่าสินไหมหรือไปประกันตัว และถ้าเกิดว่ามีใครมาเสียเงินให้เราเพื่อประกันตัวเราแล้วเนี่ยเราก็จะตกเป็นทาสของคนคนนั้นทันที แบบที่หกนะคะคือทาสทุพพิกภัย ซึ่งทาสประเภทนี้คือการที่ขายตัวเองไปเป็นทาสเพราะว่าหนีจากความเดือดร้อน ความอดอยากจากภาวะข้าวยากหมากแพงอะค่ะ คือไม่สามารถทำมาหากินได้ปกติแล้วก็คืออดอยากมากๆก็เลยต้องขายตัวเองเพื่อไปเป็นทาสรับใช้ให้กับนายทาสเพื่อแลกกับที่อยู่ที่กินนั่นเอง และทาสประเภทสุดท้ายอันที่เจ็ดนะคะก็คือทาสเชลยค่ะ ซึ่งทาสประเภทนี้จะเกิดจากการแพ้สงคราม อย่างเช่น มีการทำสงครามกันระหว่างสองดินแดน และปรากฏว่ามีฝ่ายหนึ่งชนะ ฝ่ายที่แพ้เนี่ยค่ะก็จะถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสรับใช้กับฝ่ายที่ชนะนั่นเอง ซึ่งการจะหลุดออกจากการเป็นทาสนะคะ นอกจากการไถ่ถอนโดยการใช้เงินแล้วเนี่ยมีวิธีไหนบ้างคะวันนี้ก็เอามาฝากกันเนาะสำหรับวิธีที่หนึ่งอย่างที่เรารู้กันคือหาเงินมาไถ่ถอนตัวเอง แบบที่เทียนหยดแล้วก็ พี่ๆกำลังทำอยู่ แบบที่สองนะคะคือการไปบวชค่ะ แต่การไปบวชนี้เนี่ยต้องยินยอมโดยนายทาสเท่านั้นนะคะ ถึงจะถือว่าเป็นการหลุดพ้นจากการเป็นทาสได้ แบบที่สามค่ะสำหรับทาสเชลยเนาะที่ตกเป็นเชลยแล้วก็ไปเป็นทาสนะคะวิธีเดียวที่จะหลุดจากการเป็นทาสอันนี้ได้คือต้องหลบหนีเท่านั้นค่ะ แบบที่สี่นะคะคือการแต่งงานกับคนที่ชนชั้นสูงกว่า วิธีนี้ก็จะทำให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสได้เหมือนกันค่ะ และวิธีที่ห้านะคะ ถ้ากรณีที่นายทาสของเราเป็นกบฏแล้วทาสเนี่ยไปแจ้งความว่านายทาสเป็นกบฏ และปรากฏว่ามีการสอบสวนแล้วพบว่าเป็นกบฏจริง ตรงนี้นะคะทาสจะหลุดพ้นจากการเป็นทาสทันทีค่ะสำหรับการประกาศเลิกทาสเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ โดยรัชกาลที่ห้าหรือสมเด็จพระปิยมหาราชเนี่ยได้ประกาศเลิกทาสก็คือได้ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาสขึ้นนะคะ เรียกว่าพระราชบัญญัติทาส
รศหนึ่งสองสี่
หรือราวๆปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดค่ะ ซึ่งได้สั่งห้ามไม่ให้มีการเกิดลูกทาสเด็ดขาด คือลูกทาสในเรือนเบี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นทาสเนี่ยจะไม่ต้องเป็นทาสอีกต่อไป แล้วก็ระบุให้การซื้อขายทาสนะคะ มีโทษทางอาญา ก็ถ้าเกิดมีการกระทำการซื้อขายทาสก็จะถูกลงโทษตามกฎหมาย คือจากที่ถูกกฎหมายเนี่ยเปลี่ยนเป็นผิดกฎหมายแล้วนะคะ ส่วนคนที่เป็นทาสอยู่แล้วจะทำยังไง ก็จะให้นายทาสนะคะลดค่าตัวลงเดือนละสี่บาทไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด ซึ่งตรงจุดนี้เองนี่แหละที่เป็นการเลิกทาสแบบเด็ดขาด จากที่เห็นในซีรีส์จะเห็นว่าสถานะของคณิกาค่ะ มีสถานะเนี่ยต่ำมากๆ คือคิดว่าทาสเนี่ยต้อยต่ำมากๆแล้ว แต่คณิกาเนี่ยถูกเหยียดถูกมองว่าต่ำยิ่งกว่านั้นอีก ซึ่งอันเนี้ยจากที่อีฟดู อี พี ที่สี่นะคะเพื่อนเมื่อคืนแบบโอ้โหเสียน้ำตาไปเยอะมาก คือสงสารมากนะคะ ทุกตัวละครมีชีวิตที่มันแบบ dark และดูแล้วดิ่งมากๆเลยนะคะ คือไม่คิดว่าคนคนนึงอะค่ะจะถูกกระทำแบบกดให้ต่ำได้ขนาดนี้อะทั้งๆที่ถูกกระทำโดยมนุษย์เหมือนกันสำหรับเพื่อนที่อยากตามไปดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะซีรีส์บางกอกคณิกาออกฉายทุกวันพุธพฤหัสนะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็เพื่อนสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะทางแอป วันดี ซึ่งอีฟโหลดมาแล้วนะคะ แล้วก็ดูในนั้นเลยเนาะในมือถือได้เลยนะคะ และเช่นเคยนะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ถ้าใครดู อี พี สี่ แล้วนะร้องไห้กับซีนไหนกันบ้างลองมาคอมเมนต์กันหน่อย และเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ